สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะเนาะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับลำไยนะคะ แล้วก็อ้ายชาย แล้วก็น้องหมาโกโก้อีกเช่นเคยค่ะ ทุกคนในตอนดึกๆนะคะเนาะ จ้า มื้อนี้ลำไยกับอ้ายชายนะคะ เลิกงานดึกนะคะทุกคน มาฮอดบ้านก็เกือบสามทุ่มกว่านะคะ สามทุ่มกว่าเกือบสี่ทุ่มแล้วค่ะทุกคนนะคะ โอ้ย มื้อนี้เฮ็ดงานเมื่อยคักค่ะทุกคน <laughs> เออ เตรียมต้อนรับกรุ๊ปมื้ออื่นนะคะเนาะ อาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดอาหารเตรียมอาหารไว้นะคะ มื้ออื่นนี่ก็สิแฮ่ง แฮ่งสิเลิกดึกกว่านี้อีกค่ะทุกคน พู้นล่ะ ห้าทุ่มเที่ยงคืนพู้นล่ะค่ะทุกคน อืม นะคะ มื้อนี้มาฮอดนะคะ แม่โกโก้เบิ่งแหน่ค่ะทุกคน เออ งอนพ่อค่ะ งอนพ่อกับแม่ว่าพ่อกับแม่เลิกดึก เออ บ่สนใจเพิ่นเบิ่งพ่อเพิ่นน่ะ <laughs> พ่อเพิ่นหยอก เออ เพิ่นน่ะโกโก้ โกโก้จะงอนอะไรพ่อคะ หือ น่ะ เกาอีกแล้วเนี่ยให้พ่อมาหาเห็บให้หน่อยเนี่ยเร็ว เห็บขึ้นแล้วมั้งเนี่ย มึงค่ะทุกคน เออ พ่อเพิ่นสิคุมเอาเห็บออกให้ลูกเพิ่นนะคะ เออ ว่าเพิ่นคันหลายมื้อแล้วนะคะเนาะ เอาอัน เอายาเห็บให้เพิ่นกินแล้วเด้อค่ะทุกคน เออ นะคะ แต่ก็ยังเหมือนยัง ยังมีอยู่เนาะค่ะเนาะ อืม เดี๋ยวสิซื้อมาให้กินอีกค่ะทุกคน นะคะ ยานี่ก็กินได้ เอ่อ อยู่ประมาณเดือนหนึ่งเนาะค่ะ กินได้แล้วก็เดือนหนึ่งนะคะ เพิ่น อ้ายชายว่าเห็นหลายโตอยู่นะคะเนาะ ก็เลยว่า เออ สิเอาเห็บนะคะ ออกจากแม่โกโก้ค่ะทุกคน <laughs> เห็นเพิ่นเกาดูนะคะ เออ อ้ายว่าเห็นโตใหญ่ๆหลายโตเลยค่ะ เออ แม่โกโก้ดูสิหันหลังให้พ่อเลยนะ เออ วันนี้พ่อคิดถึงสุดๆเลย มาถึง เออ มาจากที่ทำงานเหนื่อยๆนะคะ ก็มาเล่น ก็ยังมีเวลามาเล่นกับแม่โกโก้นะ นี่ โอ้ย พ่อสมชาย น่ารักสุดๆเลยนะคะทุกคน อืม นะคะ พุ่นน่ะ เอ้ย พ่อน่ารัก พ่อมีการส่องไฟนะคะ เออ นะคะ หามัด <laughs> หามัดหาเห็บให้น้องหมานะคะ ทุกคน เพิ่นน่ะ เพิ่นก็สิคือจั่งคนเลยเนาะค่ะเนาะ อั่น คือจั่งเด็กน้อยน่ะแหมค่ะ เวลาเพิ่นมีเหามีหยังเนาะ เออ แม่นี่สิคุมหาให้เดะค่ะ เพิ่นก็สิหนหวยบ่อยากให้หาจั่งซั้นจั่งซี้หั้นแหมค่ะทุกคน เออ ผัดเราใหญ่มาเนาะ เออ เราก็อยากให้เพิ่นหาให้เด้อบัดนี้เพิ่นผัดบ่หาให้ แต่ตอนน้อยน้อยน่ะหงุดหงิดนะคะ เออ ตอนใหญ่มานี่หาให้รู้สึก โอ๊ย สบายหัวนะคะ อันนี้ก็คือกันค่ะทุกคน เออ เพิ่นสิบ่อยากให้เราหาให้ บ่อยากให้เราอันนี้เลย บ่รู้จักสบายแล้วเนาะโกโก้อันนี้น่ะสบายเดะนี่พ่อหาให้ เออ เอาตัวเห็บตัวหมัดออกนะคะทุกคนจะได้แบบว่าสบายตนสบายตัวเนาะค่ะเนาะ เออ พออ้ายชายเพิ่นก็ว่าสิเอาออกให้หลายมื้อแล้วนะคะ อืม เดี๋ยวสิไปซื้อยา อั่น มาให้กินค่ะทุกคนนะคะ ยาฆ่าน้องเห็บเนาะ อืม อ้ายเห็นเพิ่นแล้วมัน เพิ่นหมั่นเคี้ยวน่ะค่ะทุกคน เออ ก็เลย เออ หานะคะ เพิ่นสิมีแนวดึงออกนำเดะค่ะทุกคน <chuckles> เออ พู้นน่ะ เอ้ย นะ แม่โกโก้ก็ โอ้ย มีแรงตนมีแรงตัวเนาะค่ะเนาะ เออ พ่อดึงเห็บออกให้ อืม เพิ่นก็บ่อยากให้พ่อเฮ็ดออกให้เดะค่ะทุกคน เอ้ย เนาะ อืม เห็บนี่เพิ่นสิกินเลือดเดะเนาะค่ะเนาะ เออ ตอนนั้นน่ะของเจ้ากะแลงน้อยน่ะขึ้นเต็มเลยค่ะทุกคน เออ แต่ว่าอันนั้นมันเป็นชนิด ชนิดตัวน้อยน้อยเนาะค่ะเนาะ เออ อ้ายแบบ โอ๊ย ลำไยเห็นแล้วลำไยขนลุกเลยค่ะ ฟ้าวไปซื้อยามาให้เพิ่นนะคะ เออ ซื้อมาให้ ก็หลุดออกเบิดค่ะทุกคน เพิ่นไต่ออกเลยเนาะค่ะเนาะ เออ อันนี้คือกัน อันนี้ก็ซื้อยามาให้เพิ่นกินนะคะ เห็บเพิ่นก็สิไต่ออกนะคะ อันนี้น่าสิเบิดฤทธิ์ยานะคะ อืม แต่ก็หาแต่ให้กินหว่างใดหั้นเด้อค่ะทุกคน ยังบ่ทันได้ครบเดือนอยู่นะคะ อืม ก็บ่เป็นหยังค่ะ เดี๋ยวซื้อมาให้อีกนะคะ เออ หรือถ้าเราบ่ทันได้ให้เพิ่นกิน เราก็ นี่แหละค่ะ หาให้เพิ่น <chuckles> เออ หาให้เพิ่นเบิ่งแหน่ พ่อเพิ่นคุมหาให้ลูกน่ะ โอ๊ย อืม ดูซิเนี่ย โอ๊ย พ่อสมชายน่ารักสุดๆเลย เออ กลับจากที่ทำงานเหน็ดเหนื่อย เออ ก็ยังมาเล่นกับแม่โกโก้ อืม ถึงจะดึกแค่ไหนก็ต้องมีเวลาให้ลูกนะคะ เออ มีเวลาให้ความสนใจเพิ่นนะคะ เล่นนำเพิ่นนะคะ สร้างความผูกพันให้เพิ่นนะคะทุกคน อืม <chuckles> น้องหมาน้อย <chuckles> นะคะ ก็ถือว่าเพิ่นเป็นลูกผู้หนึ่งแล้วเด้อค่ะทุกคน เออ เราก็รักเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เออ มาฮอดก็ คันบ่เห็นเพิ่นขาดเพิ่นไปนี่ก็รู้สึก โอ๊ย เหงาเดะเนาะค่ะทุกคน เออ คันมานี่บ่เห็นเพิ่นนี่สิเหงาเลยเดะ เออ แต่ก็เพิ่นก็อยู่ตลอดค่ะทุกคนเวลามาฮอดบ้านนี่ พู้นล่ะเพิ่นไปแล่นลัดตั้งแต่ปากซอยเลยค่ะทางเข้าน่ะ เพิ่นจำรถพ่อได้นะคะทุกคน เออ เห็นมาแต่ไกลไกลนี่จำได้เลย ฟ้าวแล่นออกมารับค่ะทุกคน แล่นออกมาเลยนะคะ เออ กระดิกหางดิกๆท่า เออ คือจั่งลำไยว่าน่ะ แล่นนำหน้ารถลำไยก็แฮ่ง เออ ย้านอ้ายชายเหยียบซะน้อนะคะ แล่นตัดหน้าไปแล่นตัดหน้ามานะคะ ดีใจแรงหลายนะคะ เออ พอพ่อมาจอดตรงคอกรถแล้วนะ ตรงที่จอดรถ ก็แล่นขึ้นเตียงเลยค่ะทุกคน แล่นขึ้นเตียงประจำตำแหน่งแล้วก็กระดิกหางดิกๆจั่งซี้แหมค่ะทุกคน เออ ขึ้นเตียงตัวนี้แหละ เออ พ่อกับแม่เปิดประตูมาก็มาลูบหัวเพิ่นค่ะทุกคน เออ แล้วก็เอิ้นชื่อเพิ่นเล่นนำเพิ่นนะคะ เบิ่งพู้นน่ะ เพิ่นอั่นได้ยินเสียงหมู่เห่าแหมค่ะทุกคนพู้นน่ะ เพิ่นสิไปไล่แมวเด้อบัดนี้ อั่นได้ยินเสียงหมู่เพิ่นเห่าน่ะแหมค่ะ เออ พ่อบอกว่าอย่าไปลูกอย่าไป อืม มาเร็วมาให้พ่อพู้นน่ะ โอ๊ย <laughs> ไปแล้วค่ะทุกคน <laughs> นั่นแหละ เพิ่นน่ะสิมักไปจั่งซี้ล่ะค่ะทุกคนบัดนี้ ไปแล้วก็ย้านไปกัดแมวกัดไก่กัดอิหยังเพิ่นเนาะค่ะ ก็จั่งว่าสิได้ อั่น ล่ามเพิ่นไว้น่ะ คันเพิ่นดื้อนะคะทุกคน อืม อ้ายชายว่าเดี๋ยวน้องก็กลับมานะคะ เบิ่งพู้นน่ะค่ะทุกคน เพิ่นแล่นกลับมาล่ะ โกโก้ นะ โกโก้ต้องเชื่อฟังพ่อกับแม่นะลูก ไม่งั้นน่ะลูกจะโดนล่ามนะ เข้าใจไหม มาเร็ว นะ พ่อบอกว่ามาเร็ว มา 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 <laughs> ย้านอันนะ ย้านอันตัวแหนบไหมคะทุกคน ย้านอันตัวแหนบหนีบนะ เออ ตัวแหนบอ้ายเอาแหนบมาหนีบนะคะ ตัวเห็บออกให้เพิ่น เพิ่นย้านไหมคะ เออ เพิ่นบ่อยากให้หนีบออกจั่งซี้น่ะแหมค่ะทุกคน โอ๊ย มันคันเนาะ แบบว่าคันแม่นคนเราเนาะ เออ คันมีคนมาหามาหนีบอันแนวคันคันออกก็คือจั่งลำไยจั่งซี้ เออ คันมีคนมาลกผมงอกหาผมคันหาหยังให้นี่ โอ๊ย มีแรงหัวนะค่ะทุกคน เออ สบายหัวสบายผมน่ะแหมค่ะ เบิ่งพู้นน่ะ หวี เพิ่นเล่นกับพ่อเพิ่น เออ เพิ่นบ่อยากไปแล้ว ย้านพ่อเพิ่นอั่นหาเห็บให้น่ะแหมค่ะทุกคน <laughs> โกโก้มาเร็ว โกโก้ มาเร็ว มา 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 มาเร็ว ให้พ่อหาเห็บให้ เออ หาให้มันหมดเห็นไหมน่ะ หนูคันน่ะเห็นไหม เออ ดูสิน่ะ คันเกา เดี๋ยวพ่อหาให้นะ หาเจ้าตัวคันออกให้หมดนะคะ เออ ไอ้ตัวประหลาด เออ สัตว์ประหลาด พ่อบ่เอิ้นสัตว์ประหลาด เออ เดี๋ยวพ่อหาตัวสัตว์ประหลาดออกจากตัวให้หนูนะ เออ หนูจะได้ไม่ต้องคันไงคะลูก หือ โอเคไหม ต้องเป็นเด็กดี ต้องเชื่อฟังพ่อกับแม่นะคะ เออ โกโก้ <laughs> เอ้ย ทุกคนเบิ่งนะคะ มาเบิ่งความน่ารักของน้องหมาเนาะค่ะเนาะ เออ น้องหมาสี่ขา <laughs> ก็ส่ำว่าลูกนะคะทุกคน เออ ลูกผู้หนึ่งของลำไยกับอ้ายชายเลยแหละค่ะ เออ มาฮอดนะคะ เมื่อยปานใดนะคะ ก็ต้องมาเล่นนำเพิ่นเด้อค่ะทุกคน เออ เราเคยเล่นนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ตอนแรกก็ว่าเมื่อยว่าสิบ่เล่นนำเพิ่นเด้อค่ะ แต่เห็นเพิ่นกระดิกหางดิกๆใส่อ้อนเราจั่งซี้แหมค่ะ เราก็อดที่จะ อือ เล่นนำเพิ่นนี่บ่ได้เลยค่ะ เราต้องเล่นนะคะ ต้องเล่นต้องทักทายเพิ่น เออ เพราะว่าเพิ่นอ้อนเก่ง อ้อนแบบน่ารักนะคะ เออ <laughs> พ่อเพิ่นพยายามคุมค่ะทุกคน คุมสิหาอีก เออ น่ะ มามามานั่นพ่อเพิ่นสิเอาโซ่ เออ เร็วเนี่ยพ่อจะทำให้เสร็จเร็วเห็นโกโก้คัน เออ เดี๋ยวโกโก้ก็ผอมลงอะ เออ เดี๋ยวโดนสัตว์ประหลาดดูดเลือดพ่อบอก โดนสัตว์ประหลาดดูดเลือด เอ สัตว์ประหลาด <laughs> ทุกคนดูดเลือดนี่ผอมหมดเลยนะนี่ เหมือนเจ้ากระแลงน้อยเลยเนี่ย ตอนนั้นนะคะ เจ้ากระแลงน้อยนี่ โอ้ย เพิ่นไปได้มาแต่ไสบุนี่ค่ะทุกคน เต็มตัวเต็มท้องเพิ่นอยู่นะคะ อืม ลำไยเห็นแล้วก็เอ้ย ฟ้าวนะคะ ซื้อยามาให้เพิ่น เออ มื้อสองมื้อเพิ่นก็หลุดออกเบิดค่ะทุกคน เห็บเพิ่นสิไต่ออกเนาะค่ะเนาะ เออ ไต่ดอกออกโดยอัตโนมัติเลยค่ะ เออ อันนี้คือกันนี่แม่โกโก้นะคะ แต่กี้เพิ่นก็บ่มีเด้อค่ะ เออ เพิ่นไปติดมาจากไสอีกบุนี่ค่ะทุกคน แต่ว่าอันนี้จะเป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะคะ นี่พันธุ์ตัวใหญ่นะคะ สิมีพันธุ์ตัวใหญ่ พันธุ์ตัวน้อย เออ มื้อนี้น่ะพ่อเพิ่นก็หาให้ดีดีมื้อนี้ค่ะทุกคน เฮ็ดนำลูกดีดีเนาะค่ะเนาะ เออ อ้ายชายแหม <laughs> น่ารักคักค่ะ เออ เฮ็ดนำลูกหาเห็บหาหยังให้ลูก เออ ลูกเพิ่นก็งอแงหั้นว่า โอ๊ย ดุกดิกดุกดิกนะคะ เออ บ่อยากให้พ่อหาให้ อืม ต้องอยู่นิ่งๆนะ ดูดิเนี่ยสบายดูสิเนี่ย เออ สบายจะตายโกโก้ เออ พ่อหาให้นะ โอ๊ย เออ คันแม่นลำไยนี่ โอ๊ย คือสิมีแรงยาวๆนะคะทุกคน อืม มีคนมาหาให้เนาะ อืม คือจั่งว่าเราผมหงอกจั่งซี้มีคนมาหาลกผมหงอกให้นะคะ เออ สบายหัวเลยเด้อค่ะทุกคน อืม อันนะพ่อเพิ่นมาแล้วบอกว่า มาแล้วโกโก้มา พ่อปวดขาแล้วมาเรามานั่งหาเห็บกัน <laughs> เออ สองพ่อลูกนี่คงไม่นอนง่ายใช่ไหมคะเนี่ย เออ นะ เอ้ย นะคะ อืม <laughs> ว่ามันลูกน้อย เออ เดี๋ยวนะคะทุกคน เอ่อ ลำไยมื้อนี้ก็มาอัปเดตน้องหมาอีกคือเก่านะคะ เช่นเคยนะคะทุกคน ลำไยก็สิอัปเดตน้องหมาไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะค่ะ เออ ติดตามน้องหมานะคะ ติดตามชีวิตน้องหมานะคะ ชีวิตของลำไยแล้วก็อ้ายชายนะคะเนาะ เออ ก็เป็นเรื่องราวที่แบบว่าน่ารักน่ารักนะคะ เออ ตั้งแต่ลำไยมีน้องหมานี่ก็ โอ้ย ชีวิตนี่รู้สึกแบบว่า เอ่อ สนุกสนานนะคะ เฮฮา แล้วก็มีคุณค่าขึ้นนะคะ เพราะว่าเราได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เรามีกิจกรรมนะคะ แบบว่าเฮ็ดให้เราบ่ บ่เบื่อจั่งซี้แหมค่ะทุกคน เพราะว่า คือจั่งที่ลำไยเคยว่าเนาะค่ะเนาะ เออ ลำไยกับอ้ายชายก็บ่มีลูกจั่งซี้แหมค่ะทุกคน อ่า คันเราบ่ได้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงหรือหยังซี้ มาฮอดก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ เออ เบิ่งโทรศัพท์นะคะ อยู่มุมไผมุมมันจั่งซี้น่ะค่ะทุกคน แต่ว่าพอเวลาเรามีน้องหมาแล้วนี่ เราก็ต้องมาใช้เวลานะคะ อยู่นำเพิ่นนะคะ เออ เล่นนำเพิ่น ลางเทื่อก็เอาข้าวให้เพิ่น เอาขนมให้เพิ่นนะคะ เออ หยอกกันเล่นนะคะ มีกิจกรรมร่วมกันจั่งซี้น่ะค่ะทุกคน ก็ทำให้เราเกิดแบบว่าความผูกพัน แล้วก็มีกิจกรรมทำนะคะ ร่วมกันนะคะ นี่ล่ะค่ะ ก็เลยเฮ็ดให้เราแบบว่า เออ ผูกพันนำเพิ่นนะคะ เพิ่นก็ผูกพันนำเรา เราก็ผูกพันนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เออ ก็เฮ็ดให้ลำไยกับอ้ายชายบ่เหงานะคะ ก็คือแบบมีกิจกรรมแบบว่าชีวิตมีอิหยังให้เฮ็ดมากมายนะคะ มีอิหยังให้เฮ็ดหลากหลาย เออ เราก็ถือว่าเรานี่ โอ้ แบบลำไยนี่บ่ค่อยว่างเลยค่ะทุกคน ปกตินี่สิมีเวลาว่างหลายหลายเดะค่ะ เออ โดยปกติแล้วนี่ ซุมื้อนี้แทบสิบ่มีเวลาว่างเลยค่ะทุกคน ลำไยน่ะ เออ นะคะ แบบเวลากินข้าว กินข้าวแล้วก็ต้องฟ้าวนะคะ เออ พอมาฮอดบ้านแล้วนี่ โอ้ย ต้องฟ้าวมา เออ เล่นนะคะ เล่นกับน้องหมานะคะ เออ แต่ปกติก็สิเลิกนี่แหละค่ะทุกคน เออ ทุ่มสองทุ่มตลอดเลยช่วงนี้นะคะ เออ ก็มาเล่นกับเพิ่นนะคะ ฮอดสามสี่ทุ่มจั่งซี้ใช่ไหมคะทุกคน เล่นแล้ว เออ เราก็ เราก็ถ่ายคลิปไปนำเล่นไปนำเนาะค่ะทุกคน เออ เสร็จแล้วเราก็มาลงคลิปนี่ล่ะค่ะ คือจั่งลงคลิปให้ทุกคนได้รับชมนำกันนะคะ เออ นะคะ โหลดคลิปก็โหลด อ่า คลิปของลำไยสิค่อนข้างยาวเนาะค่ะ แต่ละคลิปถ้าเป็นคลิปน้องหมานะคะ แต่เราถ่ายเพลินๆเนาะค่ะ เออ ถ่ายไปเรื่อยๆมันเพลินอาจสิยาว บัดนี้ก็อาจสิโหลดลง อาจจะค่อนข้างช้าแหน่จักหน่อย สั่วสิโหลดแล้วจั่งซี้นะคะทุกคน ลางเทื่อก็ดึกดื่นเที่ยงคืนเลยค่ะทุกคน เออ นะคะ อืม นะคะ เราก็นี่ล่ะค่ะ เวลาทุก ทุกอย่างของเรานี่ก็คือแบบซุมื้อนี้แฮ่งเริ่มนะคะ เริ่มนับถอยหลังไปเรื่อยเรื่อยเด้อค่ะทุกคน เออ แบบก็ว่าแบบ ตั้งแต่น้อยน้อยเราก็สินับถึงแบบว่า เออ ตอนใดสิใหญ่นะคะ นับนะคะ ก้าวหน้าไปเรื่อยเรื่อยเด้อค่ะ พอเราได้มาถึงจุดจุดหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในช่วงวัยกลางคนจั่งซี้นะคะทุกคน เราก็สิเริ่มคิดแล้วเดะบัดนี้ว่า เราเหลือเวลาอีกเท่าใดจั่งซี้นะคะทุกคน เออ เหลือเวลาอีกเท่าใด อันนี้ลำไยก็มากลางคนแล้วเนาะค่ะ เออ แล้วก็นับถอยหลังไปเรื่อยเรื่อยแหล้ว มื้อหนึ่ง เออ นับนะคะ ถอยไปเรื่อยเรื่อย ถอยไปเรื่อยเรื่อยนะคะ เราก็เลยเฮ็ด เอ่อ ทุกทุกมื้อของเรานี่ หรือทุกเวลานะคะ ทุกเวลาทุกนาทีของเรานี่ให้มีคุณค่านะคะ ให้มีประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะคะทุกคน เออ แต่ของลำไยนี่ก็นี่ล่ะ เกิดมาก็นี่ล่ะถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วนะคะ ถือว่าคุ้มค่ามากมากแล้วนะคะ เออ เพราะว่าเราได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่นะคะ ได้รู้อิหยังที่หลากหลาย เออ ได้ไปหม้องนั้นหม้องนี้ ได้ประสบการณ์ แต่ก็ยังมีอิหยังที่อีกมากมายนะคะ ที่เราต้องได้ไปหา ไปประสบพบเจอนะคะ เพื่อเอาประสบการณ์นั้นนั้น แต่ว่าสำหรับลำไยนี่ ลำไยคิดว่าลำไยนี่ โอ้ คุ้มแล้วนะคะทุกคน เออ เราได้ลองทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เออ ถือว่าเราคุ้มที่สุดแล้วนะคะ เออ พอใจในชีวิตของเราแล้วจั่งซี้นะคะ เออ ต่อไปเราก็นี่ล่ะค่ะ เฮ็ดแต่เรื่องดีดี คิดแต่สิ่งดีดีนะคะ เออ คิดดีทำดีนะคะทุกคน เออ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ เออ แล้วก็มองโลกในแง่ดีนะคะทุกคน อิหยังก็มองในแง่ดีไว้นะคะ ห้ามมองโลกในแง่ร้ายนะคะ เออ เราต้องมองโลกในแง่ดีนะคะทุกคน พู้นน่ะ อ้ายชาย <laughs> เออ แม่โกโก้ไปแล้วเพิ่นว่า เออ ปลอกคอหลุดนะคะทุกคน เพิ่นก็แล่นไปเลยค่ะทุกคน โอ๊ย เบิ่งแหน่ค่ะ อ้ายชายบอกว่า <laughs> คันซั้นเดี๋ยวอ้ายชายสิไปอาบน้ำนอนแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ดึกแล้วเพิ่นว่า เออ คันลำไยได้เว้า ลำไยเว้าเพลินเดะค่ะทุกคน นะคะ เว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้นี่คือเว้าเพลินไปเรื่อยเรื่อยนะคะทุกคน พู้นน่ะอ้ายชายบอกว่า <laughs> แม่โกโก้ไปแล้ว พู้นไปนำหาแม่โกโก้ไปเพิ่นว่า เอ้ย ไผสิไปนำนะคะทุกคน <laughs> เออ ให้เพิ่นไปโลด ให้เพิ่นไปหาแล่นเล่นเด้อค่ะ เออ ตอนดึกดึกเพิ่นก็คือสิบ่ไปกัดอิหยังของไผดอกเนาะ เออ นะคะ บรรยากาศมื้อนี้ก็ มื้อเช้านี่ฝนตกเดะค่ะทุกคน ฝนตกรินจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เออ นะคะ มื้อนี้ก็เลย อ่า ตอนแลงนะคะ ก็เลยอากาศเย็นเย็นนะคะ จักหน่อยหนึ่งค่ะทุกคน นะคะ อืมค่ะ อันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศนะคะ อ่า พอดีลำไยท่าอ้ายชายนะคะทุกคนที่ลำไยว่าแหละ แบบเรา เอ่อ ที่จริงแล้วลำไยหั้นเลิกงานหกโมง หกโมงครึ่งนะคะ เออ แต่ว่าท่าอ้ายชายทำอาหารนะคะ เตรียมของวัตถุดิบต่างๆ เออ ก็เลยต้องได้ท่ากลับพร้อมกันล่ะค่ะทุกคน เออ ลำไยก็เลยท่าเพิ่นนะคะ เออ เห็นภาพนะคะสวยๆ วิวบรรยากาศสวยๆนะคะ ยามมื้อแลงซันเซ็ตนะคะ ลำไยมักมักมองภาพนะคะ ต้นไม้นะคะ ต้นไม้เป็นเงาจั่งซี้นะคะทุกคน ช่วงยามมื้อแลงนะคะ แบบยามโพล้เพล้นะคะทุกคน เออ เพิ่นเป็นบรรยากาศที่สวยอีกแบบหนึ่งเด้อค่ะ ลำไยก็มักคือกันเนาะ เออ ตะวันลับขอบฟ้านะคะทุกคน นะคะ เพิ่นก็สิเห็นเงาต้นไม้นะคะ บรรยากาศแบบนี้ก็สวยดีค่ะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นตรงท่าเรือนะคะทุกคน เออ นี่จะเป็นต้นตาลค่ะ ต้นตาลเพิ่นสวยเนาะค่ะเนาะ เออ ยามมื้อแลง ยามค่ำค่ำนะคะ ค่ำโพล้เพล้นะคะทุกคน สวยนะคะ ลำไยก็เลยนำภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากทุกคนเนาะค่ะทุกคน เออ ให้ได้รับชมนำกันนะคะ จะค่อนข้างมืด มืดแหน่จักหน่อยเด้อค่ะทุกคน อืม ต้นตาลนะคะ เดี๋ยวพู้นล่ะค่ะทุกคน โรงแรมเปิดเพิ่นจั่งสิเปิดไฟตรงนี้ไว้เนาะค่ะ งามค่ะทุกคนงาม มองไปกะนะคะ รู้สึกแบบ โอ้ แบบค่ำแล้วนะคะทุกคน เออ เหมือนว่าวันหนึ่งก็ได้จบไปแล้วนะคะ วันนี้จบไปแล้ว พรุ่งนี้เริ่มต้นใหม่นะคะทุกคน ก็เหมือนกับว่านี่แหละ ชีวิตคนเรานะคะ เออ มีมื้อดีนะคะ อันนี้จะเป็น โอ้ ทุกคนมองพู้นนะ ดาวนะคะ ดวงจันทร์กับดาวบักใหญ่หนึ่งค่ะทุกคน เออ นั่นแหละค่ะทุกคน ก็คือว่า ชีวิตคนเราเนาะค่ะ เออ นี่แหละ วันหนึ่งก็คือจบไปผ่านไปนะคะ อดีตเราผ่านไปแล้ว อ่ะ พรุ่งนี้กลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะทุกคน เออ ทำดีคิดดีนะคะ วนไปเรื่อยๆนะคะทุกคน จิตใจเราก็มีความสุขนะคะ มีความสุข เพราะว่าการที่คนเราสิคิดอิหยังได้นี่ เราต้องผ่านความทุกข์มาก่อน เราจั่งสิคิดได้ว่า อ๋อ ความทุกข์มันเป็นจั่งซี้ เราสิเฮ็ดจั่งใดนะคะ เราถึงสิออกจากความทุกข์ได้จั่งซี้ค่ะทุกคน เออ ลำไยก็ลองมาเบิดจั่งซี้แหละค่ะทุกคน เออ อ่านหนังสอกหนังสือธรรมะนะคะ เออ ทุกรูปแบบนะคะ อันนี้จะเป็นต้นเสน่ห์จันทร์นะคะ เสน่ห์จันทร์แดงนะคะ อันนี้จะเป็นต้น อ่า อิหยังก่อเล็บคุดนะคะ ตัวต้นเล็บคุดด่างนะคะทุกคน กับต้นเสน่ห์จันทร์แดงนะคะทุกคนงามๆ เป็นไม้ประดับนะคะ ที่สวยมากเลยค่ะทุกคน มองไปแล้วก็สบายตานะคะ เป็นไม้มงคลนะคะ อืม ต้นเสน่ห์จันทร์แดงนะคะทุกคน กับต้นเล็บคุดด่างนะคะ นี่แหละค่ะ ลำไยก็ถ่ายภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากทุกคนนะคะ อืม นะคะ หลักการที่ลำไยเคยเว้านี่ยังใช้ได้เสมอเด้อค่ะทุกคน เออ เราคิดดีทำดีนะคะ สิ่งดีๆนะคะก็เข้ากลับมาหาเราเองจั่งซี้นะคะทุกคน มองโลกในแง่ดีนะคะทุกคน อืม ก็อายุ ลำไยก็อายุครึ่งชีวิตของคนแล้วเด้อค่ะทุกคน เออ ครึ่งหนึ่งนะคะ ชีวิตแล้วนะคะทุกคน นี่แหละ ลำไยก็มีความสุขนะคะ กับการทำงาน มีความสุขกับน้องหมานะคะ เออ มีความสุขกับอ้ายชายนะคะเนาะ ชีวิตก็ลงตัว อืม นะคะ เราถึงแม้บ่มีลูกเป็นคน เราก็มีลูกเป็นน้องหมานะคะ <chuckles> เออ เราแบบว่าพอใจนะคะ พอใจในสิ่งที่เรามีนะคะ อยู่กับสิ่งที่เรามีนะคะ ให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าลำไยเคยเป็นแล้วนะคะ อันนี้ค่ะทุกคน ต้นเสน่ห์จันทร์ ต้นเสน่ห์จันทร์แดงนะคะ งามนะคะ เออ นั่นล่ะค่ะทุกคน อ่า ลำไยเว้าฮอดไสแล้วฮึ ประมาณว่า อั่น เราน่ะไปโหยหาในสิ่งที่เราบ่มีจั่งซี้น่ะค่ะทุกคน แต่เราบ่ได้ อ่า ซาบซึ้งหรือบ่ได้แบบว่าสนใจในสิ่งที่เรากำลังมีอยู่ ณ ตอนนั้น เออ เราไปโหยหา อั่น สิ่งที่เราบ่มีนั่น เราไปโหยหาอยากได้ แต่สิ่งที่เรามีอยู่นั้นเราบ่รักษาไว้ เออ เราบ่ เอ่อ อยู่กับสิ่งสิ่งนั้นให้ได้มากที่สุด ให้ได้ประโยชน์ ให้ได้แบบว่า ให้รู้สึกว่าคุ้มค่าที่สุดกับสิ่งสิ่งนั้นน่ะนะคะทุกคน อือ พอเราขาดสิ่งที่อยู่ใกล้ใกล้ตัวเราไปแล้ว เราถึงสิมาเสียดายทีหลังจั่งซี้น่ะค่ะทุกคน ลำไยก็เคยเป็นเด้อค่ะ เออ เคยเป็นหลายเทื่อพร้อมนะคะทุกคน อืม อันนี้จะเป็นส้มตำนะคะทุกคน ส้มตำรอบดึกค่ะทุกคน <chuckles> เออ อันนี้เป็นส้มตำที่ลำไยมาฮอดนะคะ ลำไยก็เลยแวะซื้อตำป่านะคะ มานั่งกินนะคะ เออ แต่ที่จริงกินข้าวมาจากบริษัทแล้วล่ะค่ะทุกคนมื้อนี้ คือจะกินส้มตำค่ะทุกคน เออ นะคะ ก็เลยซื้อมากินค่ะ เผ็ดค่ะ บอกเพิ่นบอกว่าบักพริกเม็ดเดียวว่าซั้น เออ เพิ่นผัด เพิ่น เพิ่น เพิ่นอันนี้บักพริกไว้แล้วนะคะทุกคน เพิ่นตำบักพริกไว้แล้วจั่งซี้แหมคะ เพิ่นก็ตักใส่นะคะ เพิ่น เออ ขนาดพริกเม็ด บอกว่าเม็ดเดียวเดะนี่ เออ บักพริกติดครกนำจั่งซี้นะคะทุกคน อืม <laughs> ก็สิเผ็ดจักหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เดี๋ยวหาอิหยังกินกับเอานะคะทุกคน โอเคเนาะค่ะทุกคน มื้อนี้ลำไยอาจสิเว้าหลายเรื่องนะคะ ทั้งเรื่องงาน เรื่องน้องหมา เออ เรื่องข้อคิด เรื่อง เอ่อ ชีวิตนะคะ ก็นี่ล่ะค่ะ ต่างได้ความรู้ไปนำนะคะ แล้วก็ต่างแบบว่าเล่าประสบการณ์ แชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนนะคะ เออ ได้รับฟังนะคะ รับชมไปพร้อมกัน แล้วก็เพื่อเป็นประโยชน์นะคะ บ่มากก็น้อยนะคะ สำหรับ อ่า ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ โอเคเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ ลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยว อ่า เจอกันคลิปหน้านะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ หลับฝันดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย